สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง FC ใหม่ FC เก่าด้วยจ้ามาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนาจากแนวทางของวันที่ 24 เดือน 1จ้าเดือนมกราคมจ้า2568มื้อนี้ก็เป็นวันศุกร์เนาะเป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์จ้าสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาของเฮาเนาะจ้าเจอกันอีกที่ก็คือวันจันทร์เลยเนาะ ก่อนสิไปรับชมแนวทางหวยลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวของวันที่ 24 วันศุกร์จะเดี๋ยวมาเบิ่งผลย้อนหลังกันก่อนจะผลแนวทางของวันที่ 22 วันพุธที่ผ่านมาจะสำหรับลาวพัฒนาเม็ดเดียว ให้ไปที่เด่น 9 วิ่งรูดจะสำหรับผลคือ 7 7 4 3 6 1 อันนี้คือ 6 ตัวเนาะ ผล 6 ตัวจ้ะสำหรับแนวทางของเฮานี่ให้เด่น 9 วิ่งรูด 9เองถือว่าพลาดไปทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะจ้ะ สำหรับบนกับมา61ของเฮามี91เนาะโอ้โหกลับหัวเนาะจะเด่น9วิ่งรูด9กลับหัวเนาะ91เข้ามา61ถ้ากลับหัวก็พอสิมีโชคอยู่บ้างเนาะจ้ะสำหรับ สูตรเม็ดเดียวก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆเนาะจ้ะสำหรับลาวพัฒนาอย่างว่าเนาะแอดจอยลงให้2สูตรเนาะจ้ะสูตรแรกสูตรเดิมสูตรหลักถือว่าโอ้โห สวยงาม สำหรับสูตรเดิมสูตรหลักลาวพัฒนาวันที่ 22 จะชุดเด่นคือให้เด่นไปที่ 1 กับ 4 สำหรับเด่น 1 เด่น 1 กับ 4 นี่คือมาครบ ทั้งบนทั้งล่างเลยจ้ะเด่น 4วิรุธ4ของเฮามา 4 3 เนาะ4 3 จับคู่พลาดไปจะใส่วิ่งใส่หลุดพอถ่ายยิบจับ 4 ไปวิ่งไปหลุดถือว่าตรงๆ 4 3 มาให้ตรงๆเลยเด้อจ้ะสำหรับเด่น 1 วิรุธ1ก็มาบนเนาะจ้ะมาบน61 61จับคู่เข่า16จ้ะสำหรับสูตรเดิมสูตรหลักถือว่าปังเนาะเด่นวิ่งรูด2ตัวมาครบเกือบเด้งบนล่างบนตัวละสำหรับสูตรเดิมสูตรหลักของเฮาเนาะพลาดแค่43เนาะจ้ะโอ้โหจับได้6116สำหรับสูตรเม็ดเดียวของเฮามื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้าลาวพัฒนาลงให้2สูตรก็สามารถเข้าไปรับชมเพื่อนำไปเปรียบเทียบพิจารณากันเบิ่งได้เนาะสำหรับลาวพัฒนาของเฮาจะมัก ตัวใดแบบใดสามารถนำไปพิจารณาเบิ่งได้จะเผื่อมีตัวมักตัวชอบตัวที่ตรงใจกันกะ จังคอยตามเนาะจ้ะ ก่อนสิไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยล่ะค่ะเนาะคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามจ้าสำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปเนาะจ้าแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้าสำหรับแนวทางที่แอดจอยลงให้กามีหลากหลายแนวทางจ้าบ่สิเป็นแนวทางหุ้นนิเคอีหุ้นห้างเสงหุ้นดาวโจนส์สำหรับสายหุ้นเจอกันจันทร์ถึงวันศุกร์จ้าสำหรับสายหุ้นของเฮาจ้าแนวทางลาวพัฒนาลงให้2สูตร ฮานอยก็ลงให้2สูตรเนาะฮานอยมัดรวมกับแยกน้อยจ้าสำหรับฮานอยก็ถือว่าตอบโจทย์คนดูเนาะจ้า2สูตร2สไตล์จ้า แนวทางรัฐบาลไทยก็มีให้เช่นเดียวกันจ้า สำหรับลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวมื้อนี้ให้ไปที่เด่นวิ่งรูดตัวเดียวเด่น 4 วิ่งรูด 4 จ้า ถ้าพี่น้อง FC ท่านใดบ่มักเด่น 4 วิ่งรูด 4 ก็สามารถเข้าไปรับชมอีกสูตรได้เนาะ สูตรเดิมสูตรหลักเด่นวิ่งรูด 2 ตัว หรือว่าถ้าพี่น้อง FC ท่านใดถ้ามักเด่น 4 วิ่งรูด 4 ก็สามารถนำไปวิ่งไปรูดได้เนาะจ้ะ สำหรับเม็ดเดียวของเฮาจะจับให้เป็นแนวทาง 8 คู่จ้า จับคู่ 4 5 โอ้ งวดก่อน สูตรเดิมเนาะ เกือบเด้งบนล่างเนาะจ้ะ มา 43 เลย 46 47 48 49 40 41 ตามด้วย 42 จ้า สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า ลาวเม็ดเดียววันนี้ขอเน้นไปที่ 42 40 46 ตามด้วย 48 จ้า สำหรับตัวเด่นตัวเน้นก็คือตามนี้เลยเนาะ มักตัวใดชอบตัวใดนำไปเป็นแนวทางได้จ้า บางเถื่อบางครั้งแอดจอยก็เน้นพลาดไปเนาะ สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวแนวทางมื้อนี้ก็คือตามนี้เลยจ้า มื้อนี้ก็ขอให้มาปังๆ ละกันเนาะจ้า สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวของเฮาเนาะ ขอให้มาเต็มๆ ทั้งบนทั้งล่างเลยละกันเนาะจ้า ขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทาง โชคดีเฮงๆ ปังๆ รวยๆ โชคๆ หมานๆ กันทุกคนทุกท่านจ้า สวัสดีจ้า